สะสมรูปภาพลุ้นรับของรางวัลมากมาย และก็เปิดประเด็นตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยครับผมเป็น meta ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR ใครคิดที่จะเปิดตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าต้องคิดดีๆ และคิดเผื่อไว้เยอะๆนะฮะถ้าหากว่าเรามีตั๋วดำจำกัด เพราะว่าเดี๋ยวเดือนต่อๆไปตัวละครที่สำคัญสำคัญมากันแบบแน่นๆ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดภายในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านได้เลือกสรร เพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็สำหรับวันนี้ก็เข้ามาอยู่กันใน ID เดิมที่ขายไม่ออกกันอีกแล้วนะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้ที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับผมราคาค่อนข้างที่จะถูกแล้วนะจ๊ะนะตอนนี้ และส่วนวันนี้กระผมเองขอมาอัปเดตข้อมูลใหม่ของตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันหน่อยนั่นก็คือเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR ก็สำหรับน้องทัตสึมากิ UR ตัวนี้จะเป็นตัวละครตัวแรกที่เปิด meta ใหม่นั่นก็คือ meta ระดับ UR รูปร่างโปรไฟล์ต่างๆ เท่าที่เพื่อนๆได้เห็นไปตั้งแต่ต้นคลิปก็แทบจะคล้ายๆเดิมเลยนะจ๊ะ ความแตกต่างก็น่าจะมีในเรื่องของทรงผมแล้วก็มือนะครับผมที่กางออกมา ส่วนไม่เห็นตรงนี้ก็แทบจะเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูเห็นไหมครับ มันแตกต่างกันที่ทรงผมจริง ๆ นะครับผมมีผมตั้งกับผมแบบปกติ แล้วก็มือนะครับผมจากกางออกกับเป็นงัดขึ้น ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยน่าจะดูเปลี่ยนแปลงนะ จากอันขวามือเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าไปอีกทางหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบสีดำเข้มขึ้นกว่าหน่อย สงสัยได้ซักโอโมมาแล้วนะครับมันก็เลยดูดีกว่านิดนึง ส่วนข้อมูลต่างๆของเจ้าน้องทัตสึมากิระดับ UR ตัวนี้ก็น่าจัดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครมีตั๋วดำเหลือๆเเยอะจริงๆก็ควรจัดกันได้แต่ก่อนที่จะไปจัดกับผมเองก็ต้องขอแวะขายของกันหน่อยจ้าตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ววิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมายเดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆแล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง ANGEL DEATHGAME ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติต่อเนื่องหลายๆ ครั้งใส่ตัวเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 120% ultimate ของเขาก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับผมใส่ศัตรูเป้าหมายทั้งหมดนะครับผมเป็นการต่อเนื่องทั้งหมด 3 ครั้งนะสร้าง damage ไปเลย 300%คิดจะค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมดและยังจะมีโอกาสอีก 100% ที่จะทำให้ตัวละครทั้งหมดในสนามติดอยู่ในสถานะสนามพลังจำนวน1รอบซึ่ง damage ของสถานะสนามพลังตัวนี้จะแรงขึ้นกว่าตัวเดิมๆนะครับผมหรือว่าของก่อนๆมาเป็น 400% และยังมีโอกาสอีก 80% ที่จะเจาะเกาะภูมิคุ้มกันตัวนี้ได้ด้วยสมมติมีตัวละครที่ป้องกันสถานะสนามพลัง ulti ตัวนี้ก็จะสามารถเจาะเกาะเข้าไปได้เลยรวมไปถึงยังปลดล็อกสถานะหนืดหรือพิการให้แก่ตัวเองออกไปได้ด้วยก็สำหรับสถานะหนืดก็จะมาจากผลของ skill ปลุกตื่นราชาทะเลลึก SSR บวกที่เรานั้นจะไม่สามารถไล่โจมตีหรือไล่โจมตีแบบ ulti ต่อเนื่องได้นะสำหรับสถานะนี้เราสามารถลบทิ้งได้เลยนะจ๊ะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าสถานะสนามพลังนะครับผมเวลามันระเบิดเนี่ยมันแรงกว่าของเก่าจริงๆเพราะว่าของเก่ามันจะอยู่ที่ 160% มีโอกาสเจาะเกาะภูมิคุ้มกันอยู่ที่ 50% เท่านั้นดูของใหม่ครับผม 400% เพิ่มมาประมาณ 3 เท่าตัวได้เลยนะเนี่ยต่อมาก็จะเป็น skill passive ติดตัวหลังเพื่อนร่วมทีมของเราทำการ passive ไล่ล่าอันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะใส่ศัตรูทั้งหมดอย่างรุนแรง 80% สูงสุดอยู่ที่ 2 ครั้งต่อรอบอ่านแล้วก็ยังงงๆยังไงไม่รู้นะเนี่ยเอาเป็นว่าหลังจากที่โจมตีไปแล้วก็จะมีการดูดซับนะครับผมสถานะระเบิดที่มันระเบิดออกไปนั่นแหละสถานะสนามพลังเพื่อมาฟื้นฟูโล่ชำนาญคุ้มกันกายให้กับเรานะครับผมหรือว่าไอ้หลอดสีม่วงๆกับเม็ด gem สีเหลืองนะซึ่งพวกตัวละครระดับ UR ตัวใหม่เนี่ยจะมีสถานะนี้ติดตัวแทบทุกคนครับอ๋อ passive ไล่ล่าผมเข้าใจละก็คือหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมของเรามันทำการโจมตีหรือทำอะไรก็ตามเจ้าตัวทัตสึมากิ UR จะใช้ passive ไล่ล่าอันใหม่ตัวนี้ทันทีนั่นก็คือเขาจะสามารถ ultimate ใส่ฝั่งศัตรูได้ทั้งหมดนะครับผมอย่างรุนแรงนะ 80% สูงสุดอยู่ที่ 2 ครั้งต่อรอบถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ulti ฟรีๆได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผมใน 1 turn ตอนแรกแปลไทยแล้วก็อ่านงงๆนะมันเว้นวรรคแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันใช้ศัพท์แบบแปลกๆก็เลยงงๆไปนิดนึงอันสุดท้ายก็จะเป็น passive skill ปลุกตื่นขั้น UR นะครับผมช่วงต้น turn นะเรียกฟูบุกิออกมาช่วยเหลือในการต่อสู้ซึ่งเจ้าตัวฟูบุกิจะได้รับพลังโจมตีพื้นฐาน 100% ของทัตสึมากิมาและหลังจากที่ตัวเองเคลื่อนไหวหรือว่า passive ไล่ล่าเจ้าตัวฟูบุกิก็จะทำการโจมตีไปด้วยนะในแบบนั้นนะฮะผมถ้าสมมติเราใช้โจมตีปกติมันก็จะสร้าง damage 100%เป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวแบบสุ่มแต่ถ้าหากเราใช้โจมตีแบบ ultimate ก็จะเป็นการใช้ ultimate เหมือนกันนะครับผม damage ก็อยู่ที่ 100%ให้แก่ศัตรูทุกๆตัวแล้วยังมีสถานะสนามพลังไปด้วยนะครับผมเมื่อติดปุ๊บก็จะระเบิดทันที damage ของการระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 100%นะโดยรวมรายละเอียด skill เต็มๆของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับในของเซิร์ฟเวอร์ไทยที่แปลมาใหม่เพื่อนๆท่านใดที่มีตั๋วดำดองรอเกิน180ใบหรือ250ใบผมว่าควรจัดไว้ก็น่าจะดีนะฮะสำหรับเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR เนื่องจากตัวละครของเขามันเป็นตัวละครที่สามารถเคลียร์ด่านได้ดีมากๆเคลียร์ monster ได้ดีมากๆรวมไปถึงกิจกรรมที่มี monster เยอะๆเนี่ยเขาสามารถเคลียร์ได้แบบไวๆส่วนในเรื่องของ PVP ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็สามารถใช้ได้ยาวๆจนกว่าโบรอส UR จะเข้านะฮะหรือกว่าจะมีตัวละคร UR สายพลังสีม่วงมาใหม่เอาง่ายๆเปิดตอนนี้ปุ๊บใช้ไปเลยครับ 4 5 6 เดือนยาวๆแจ่มๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่มีตั๋วอยู่ที่180ใบหรือน้อยไปกว่านั้นผมแนะนำให้ไปเอาเจ้าตัวละครตัวอื่นๆจะดีกว่านะครับที่เป็นระดับ UR ยกตัวอย่างถ้าตัวดีๆเลยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวโซนิกร่าง UR นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีตั๋วแบบดองกันมาเยอะๆควรจัดตัวนี้ไว้สัก300ตั๋วดำจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดปั้น passive ปลุกตื่นของเขาไปเป็นเลเวลที่2เลยจะแจ่มมากๆครับต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวซุยริว UR ควรมีเหมือนกันและก็ตัวละครสุดท้ายหรือว่าตัวละครล่าสุดนะใน meta UR ก็คือเจ้าตัวโบรอสร่างที่3หรือว่าโบรอส UR นั่นเองตัวนี้คือยังไงก็ต้องมีฮะเพราะมันเป็นคอใหม่ meta ใหม่นั่นเองก็สำหรับโดยรวมข้อมูลทั้งหมดของเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ 1 ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ และก็เหมือนเดิมในทุกๆ
Okay.
ครั้งนะครับก่อนที่จะกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน